สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับผมนหนวดเกษตรนอกโรงเรียน วันนี้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ปีเตอร์ฮันนี่ นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีเนื้อแน่น สุกเร็วนะครับรสชาติเนี่ยหอมหวานอร่อยมาก นะครับดังชื่อของเขานะครับปีเตอร์ฮันนี่ก็แปลว่าน้ำผึ้งของคุณปีเตอร์นั่นเองนี่เดี๋ยวให้ดูสายพันธุ์นี้นะครับเป็นตอมะเดื่ออุทุมพรนะ นะครับแล้วเดี๋ยวมา ดูกันว่าความแตกต่างระดับระหว่างตอมะเดื่ออุทุมพรกับกับตอมะเดื่อของปีเตอร์ฮันนี่โดยตรงเลยระบบรากต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ต้นนี้เนี่ยสังเกตจะมีไม้อยู่ ทั้งหมดเนี่ยสามกิ่งหลักๆนะครับ นี่คือ กิ่งกิ่งแรกเลยเป็นต้นแรกนะครับเดี๋ยวผม ขุดให้ดูนิดนึง นะครับซึ่งทั้งสามต้นนี้ เป็นไม้ที่แตกกิ่งออกมาจากต้นเดียวกัน เนี่ยนะครับก็คือข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตอของ มะเดื่อฝรั่งนะครับทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ กิ่งนี้เราเสียบตอมะเดื่ออุทุมพรใส่ไปนะครับส่วนอีกสองกิ่งเนี่ยก็คือปล่อยเป็นรากของมะเดื่อฝรั่งปกติเป็นรากของปีเตอร์ฮันนี่เลยนะครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างกัน ระหว่างสามกิ่งนี้เลยนะครับสามกิ่งเป็นตอเดียวกันนะฮะตอนแรกเนี่ยตอเดียวกัน แต่ว่าเรามาเสริมอุทุมพรให้กับตอนี้ ทีนี้มาดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้นะครับ ที่ เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็คือ กิ่งนี้ยังติดดีอยู่เนี่ยนี่ก็คือใช้ระบบรากของมะเดื่ออุทุมพรวิ่งส่งกำลังส่งส่งไปเลยนะฮะก็คือ กิ่งก็เจริญเติบโตได้ตามปกติ ออกลูกออกผลเต็มไปหมด ส่วนอีกสองกิ่ง นี่คือสภาพครับ ดูใกล้ๆอยากใหญ่ขึ้นแล้วครับ ถ้าเป็นบ้านก็เหมือนบ้านร้างแล้วก็คือตายไปแล้วกิ่งเนี้ยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ กิ่งนี้คือตายแล้วอีกกิ่งหนึ่งนึงก็คือกิ่งนี้นะครับ นี่ กิ่งนี้ก็ ตายยัง ยังเขียวๆอยู่กำลัง <laughs> นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็นะครับสรุปได้ว่า ปีเตอร์ฮันนี่กับตออุทุมพรเนี่ยเข้ากันได้ดีมาก นะครับขนาดต้นเดียวกัน กิ่งที่เสริมตออุทุมพรไป อยู่ได้อย่างสบายส่วนกิ่งที่ไม่เสริมตออุทุมพรก็ สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ มะเดื่อฝรั่ง ตออุทุมพรสายพันธุ์ปีเตอร์ฮันนี่ตัวนี้บอกเลยนะครับว่ารสชาติอร่อยจริงๆนะครับเนื้อแน่นไส้ไม่กลวงนะฮะไส้แน่นไส้เต็มเลย นะครับก็ไปหาปลูกกันดูแล้วกันสำหรับวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วนะครับอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ